อ่านี่ไงพ่อพามาเที่ยวโรงแรม
ใช่
โอ้ ห้องสวยมากเลย
ห้อง pool access ด้วย
ใช่เนี่ยห้องนี้มีสระน้ำด้วยไปมาดูแล้ว
ไป
อ่า อ่านี่พ่ออยากจะบอกว่าเตียงนุ่มมากเลยอ่าน้องๆเตียงครับ
โอ้
จึงโอ้โห
โห
กว่าจะถึงที่นี่
ใช
อ้าย
่ รถตั้ง
แล้วมันไม่ได้มีแค่มีดีแค่เตียงนะอย่างที่บอกว่าเราจองห้อง Pool Access ไว้มาดูแล้วมีสระว่ายน้ำด้วยเราไม่ต้องไปสระน้ำไงเปิดประตูตรงนี้เราก็เล่นได้เลยเห็นไหม นี่ โอ
อุ้ย้น้ำลึกใช้ได้
อย่าลงไปสิมานี่ก่อนเออเดี๋ยวค่อย ลงไปตอนเปลี่ยนชุดเนี่ยตรงนี้ก็มีเตียงให้นั่งด้วย
อุ้ย
อ่า อันเนี้ยตรงเนี้ยถ้าดีเจจะเล่นน้ำนะก็เปลี่ยนชุดแล้วก็มาลงเล่นตรงนี้เลยเข้าใจไหม
ครับ
อ่ะเนี่ยเดี๋ยวพ่อเข้าน้ำก่อนนะเออพ่อวางน้องไว้ข้างในดูด้วยล่ะอย่าให้น้องมาเล่นน้ำด้วย
ครับ ครับ ครับ
อ่า
โอ้ย เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนชุดในห้องน้ำรอให้พ่อเข้าห้องน้ำเสร็จก่อนนอนรอไปก่อน
ไปน้อง ไป เออพ่อเข้าน้ำแป๊บเดียวนะคะอ่า นั่งเล่นตรงนี้ไปก่อนลูก โอเค
ระหว่างรอพ่อไปเอามือถือมาเล่นก่อนดีกว่า นี่ไงมือถือ อ่ะเดี๋ยวไปเล่นตรงนั้นดีกว่า
เย้ ห้องพักที่นี่สวยจังเลย น่าเล่นที่สุดเลย เอ๊ะผีพี่ไปไหนนะ ผีพี่ไปไหนเนี่ยป๊าป๊าเข้าห้องน้ำอยู่เหรออืม ออกไปเล่นน้ำข้างนอกดีกว่า ว้าว ข้างนอกสวยจังเลย ว้าว เล่นน้ำดีกว่า
โอเค เฮ้ย เจ เค อยู่ริมสระนี่นะ เฮ้ย เจ เค หนูอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยลูก เฮ้ย แล้วออกมาได้ไงเนี่ย เฮ้ย แสดงว่าดีเจเนี่ยเล่นเกมลืมจนไม่ปิดประตูตรงเนี้ย น่าตีจริงๆดีเจ
อ๋ออะไรครับ
เนี่ยเล่นแต่โทรศัพท์ไม่ดูน้องนะโชคดีน้องไม่เดินลงสระไปเมื่อกี้อ่ะพ่อเข้าห้องน้ำทำไมไม่ดูน้องล่ะเนี่ย
โอ้ขอโทษครับผมผิดเองที่เปิดประตูทิ้งไว้ครับ
เออที่หลังดูหน่อยสิเออเนี่ยความประมาทเนี่ยมันไม่ดีนะดีเจมันอันตรายเราพาน้องตัวเล็กๆมาเนี่ยถ้าเราไม่ช่วยกันดูแลเนี่ยมันอาจจะเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงได้เข้าใจไหม
ครับ ครับ เข้าใจครับ
เออทีหลังช่วยพ่อดูน้องหน่อยนะ
ครับ
เข้าออกก็ปิดประตูด้วยล่ะ
ครับ
ทุกคนครับจำไว้นะครับเวลาไปเที่ยวที่ไหนเป็นสวนน้ำหรือว่าอะไรเนี่ยมีเด็กตัวเล็กๆอย่างเงี้ยเขาไม่รู้เรื่องหรอกครับว่ามันอันตรายแค่ไหนเพราะฉะนั้นกันไว้ก่อนดีกว่าแก้นะครับด้วยความปรารถนาดีจากช่องคิดดีทีวี บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย